สวัสดีพี่น้อง คนไทย และพี่น้องต่างชาติทั่วไทยทั่วโลก ทุกคนสวัสดีครับ พามาดูองุ่นพี่น้อง องุ่น PANYA PARWY เพิ่งเริ่มปลูก อันนี้เป็นชุดสอง อันนี้เป็นชุดสองก็ อันนี้ปลูกได้เดือนกว่านะพี่น้อง ได้เดือนกว่าแล้ว แต่ก็ไม่โตเท่าไหร่ ก็ปลูกในป่าเลยพี่น้องนี่ปลูกในป่าอย่างนี้ เดี๋ยวหลังจากมันโตแล้วก็จะได้ขยับขยายป่าออกพี่น้อง นี่ผมปลูกในป่าเลยพี่น้อง ก็ ทำแบบบ้าๆนะ ทำแบบบ้าๆคิดแบบบ้าๆ ปลูกแบบบ้าๆพี่น้อง ดูวิธีผมปลูกดิ ผมไม่ได้ขุดนะพี่น้องผมเอาตั้งไว้กับดินเฉยๆดูนี่ ผมไม่ได้ขุดนะ ผมไม่ได้ขุดเลยผมตั้งเอาไว้กับดินเฉยๆเลยเสร็จแล้วผมก็ ปุ๋ยเคมี พวก ยาฆ่าแมลงผมไม่ได้ฉีดนะ นี่เห็นไหมดูพวกแมลงมากัดก่อน ใบเมื่อคืนนี้ผม มาตามบี้มัน ได้เกือบ10ตัวพี่น้องได้เกือบ10ตัววันนี้สงสัยจะต้องพ่น BT กับ บิเวเรียผสมกัน วันนี้แต่ดูต้นขนาดนี้มันออกลูกแล้วพี่น้องดูนี่ มันออกลูกแล้วทำไงพี่น้อง ดูช่อใหญ่ซะด้วย ช่อใหญ่งี้เอาไว้ดูเล่นเนาะพี่น้อง นะ เอาไว้ดูเล่น นะหนวดอย่างนี้ก็ตัดออกใช่ไหมพี่น้อง หนวดอย่างนี้ก็ตัดออกนะ เนี่ยมีช่อเยอะนะพี่น้อง มีช่อเยอะอันนี้เป็นองุ่น รุ่นสอง ได้เดือนเศษๆพี่น้อง เนี่ยผมก็ปลูกในป่าอย่างนี้ นี่ เนี่ยเห็นไหมดูผมปลูก ตรงนี้พื้นที่มันต่ำหน่อยพี่น้องผมก็เลยทำสองชั้น เพราะว่าดินที่ผมยืนเมื่อสักครู่นี้มันสูงกว่าตรงนี้ ถ้าเอาดินมาถมแล้วมัน ก็จะถึงนี่พอดี พี่น้อง ดูต้นนี้เขา กำลังยืดนะพี่น้องดูนี่ ดูนี่ นี่ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะผมใส่ ผมใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักอินทรีย์พี่น้อง ใช้ลูกองุ่นเลย ใช้ลูกองุ่นมาบำรุงต้นองุ่น ก็มีสวนที่เป็นผลไม้รวมก็มี นะใช้ลูกองุ่น มาบำรุงต้นองุ่นก็ เอาน้ำหมักผสมกับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีก็เป็นปุ๋ยพ่นทางใบเนี่ยปุ๋ยพ่นทางใบอ่ะพี่น้อง นะปุ๋ยพ่นทางใบก็25 55 5เนาะปุ๋ยพ่นทางใบ ก็ปุ๋ยพ่นทางใบเนี่ยหมักรวมกับ ปุ๋ยชีวภาพ สัก 3-4 วัน แล้วก็เอามาพ่นแล้วก็เอามาราดได้ ใช้ได้ทั้งพ่นทั้งราดพ่น เราก็ใช้น้อยหน่อยราดเราก็ใส่เข้มข้นหน่อย อย่างนี้ผมก็ทำอย่างนี้ ผมก็ทำอย่างนี้ นี่ ก็รู้สึกว่าผมปลูกเต็มสวนแล้ว ปลูกเต็มแล้ว นี่พี่น้อง นี่ อันนี้อะไร อันนี้ Super Sweet Super Sweet หนวดอย่างนี้ตัดออกนะพี่น้อง ตัดออก อันนี้เขาแตกสองยอดเลยนะพี่น้องนี่เขาแตกสองยอดผมก็จะเอาไว้ทั้งสองยอดเลยแยกเขาตั้งแต่อยู่ดินเลย ก็ช่างมันไม่เป็นไรผมไม่ตัด ผมจะแยกอยู่ที่ดินเลย เนี่ยอย่างนี้ นี่ผมก็จะปลูกอย่างนี้เห็นไหม ทุกต้นผมวางไว้ที่ดินผมไม่ได้ฝัง พี่น้อง มันไม่ใช่ องุ่นคุณหนูนะองุ่น คนยากจนพี่น้อง ไม่ใช่ดูแลแบบคุณหนู ไม่ใช่เลยผมดูแลตามที่ มีเงินในกระเป๋า มีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ ผมก็เอาเงินในกระเป๋ามาคำนวณผมไม่อยากไปทำดีขนาดนั้นเพราะผมไม่มีตังค์พี่น้อง ก็จะค่อยๆทำไปอันนี้เดือนเศษนะพี่น้อง อันนี้เดือนเศษ เนี่ยอยู่ทางนู้นก็มีผมปลูกเต็มแล้วครับเนี่ย นี่อย่างนี้ยอดกำลังพุ่ง เนี่ย ยอดกำลังพุ่งใช่ไหมผมจะวางกระดินทุกต้น พี่น้อง นู่นก็ใช่ นู่นอันนี้ยอดขาด แมลงกัดยอดขาด เมื่อไรไม่รู้จะโผล่ นี่ต้นนี้รู้สึกโผล่ช้าเหลือเกิน พันไว้มะละกา ต้นนี้รู้สึกโผล่ช้าผมก็ เอาปุ๋ยหมักใส่ไปแล้ว นี่ ต้นโตก็โต นะต้นโตก็โตอันนี้พันธุ์อะไร อันนี้บิ๊กเพเลตพี่น้อง บิ๊กเพเลต มีหนวดเราตัดออก ตัดหนวดออก เนี่ย ผมก็จะวางไว้ที่พื้น ส่วนอันนี้ที่ใส่ไว้อย่างนี้ก็เผื่อว่า มีพี่น้องสนใจก็ทำไว้ให้เผื่อพี่น้องเข้ามาชมที่สวนก็มีไว้ให้ พี่น้อง นี่ผมก็ปลูกแบบนี้พี่น้อง นี่อย่างนี้เห็นไหมพี่น้องอย่างนี้เขาก็มีนะเนี่ยเขาก็มีช่อพี่น้องต้องเอาออกไหมครับ ต้องเอาออกไหม เนี่ยช่อก็ไม่ใหญ่นะ เอามันไว้เถอะเนาะเดี๋ยวคิดจะเอาออกก็ถึงเอาออก <laughs> เนาะ เนี่ย ทำแบบนี้เนี่ย ช่อนี้มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะพี่น้อง เนี่ย ออกลูกเหมือนกัน เนี่ยออกลูกเหมือนกัน ตัดทิ้งเลยนะพี่น้อง ตัดทิ้งไปเลย นี่ ตัดทิ้งไปแล้ว ช่อไม่สวยพี่น้องตัดทิ้ง แต่ต้นนี้ พุ่งอย่างสวย พุ่งอย่างสวยพี่น้อง นี่ก็ทำ กระถางเอาไว้เตรียมสำหรับที่จะใส่เข้านี่ผมทำ สูง1.80 เมตรนะพี่น้องผมทำงี้ นี่ผมทำงี้แข็งแรงพี่น้องอันนี้ใส่3เสา ใส่3เสา นี่พี่น้อง ดูช่อนี้ออกที่ปลายเลย เนี่ย ช่อนี้ออกที่ปลายเลย นะ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวให้เขาอ้าซะหน่อยถึงตัดทิ้งเอาไงพี่น้อง ปล่อยเขาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคิดตัดแล้วก็ถึงตัดมัน อย่างนี้ ผมก็ปลูก ผสมผสานกันพืชอันนั้นอันนี้พี่น้อง นี่อันนี้ส่วนต้นเนี้ย ต้นนี้เมื่อคืนนี้ ไอ้แมง ไอ้แมงเขาเรียกแมงอะไรนะแมงกีนูนนะพี่น้องเข้าเต็มเลย เนี่ยผมเมื่อคืนนี้ ผมบี้ได้ 2-3 ตัวนะเฉพาะต้นนี้นะ แต่เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวผมจะฉีดละผมจะฉีดยาแล้ว อะไรเนี่ย ลิลลี่พี่น้อง นี่ผมก็ปลูกเนี่ยผมก็ตั้งกับพื้นเลยเนี่ย ตั้งอย่างนี้ เนี่ย ก็รายงานให้พี่น้องดู พี่น้อง เอามารายงานให้พี่น้องดู ผมก็ ปลูกไม่ได้ว่า ปลูกดีเหมือนคนอื่นนะพี่น้องไม่ได้ทำดีเหมือนคนอื่น ทำ แบบคนไม่มีตังค์อ่ะพี่น้อง ความอยากปลูกอะนะความคิดอยากจะปลูกอ่ะมันไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์แล้วมันอยากจะปลูกอ่ะ มันมีแต่ใจอ่ะพี่น้องแต่เงินไม่มีก็ปลูกใส่ป่ามันซะเลยวางไว้กับดินไว้อย่างเดียวไม่ต้องขุด แล้วก็ไม่ต้องพรวน นะ ไม่ต้องขุดไม่ต้องพรวนดินข้างล่างก่อนจะปลูกไม่ต้องพรวนผมวางไว้เฉยเลยพี่น้อง วางไว้เฉยปล่อยมัน จะเป็นยังไงก็ เราอาศัยหลักธรรมชาติแล้วกัน อินทรีย์อยู่หน้าดิน แล้วก็ ใช้พวก ไตโคเดอร์มา ล่าเชื้อรา ล่าแบคทีเรีย นะ ใช้ BT นะ บาซิลัส ซับทิลิสนะพี่น้อง ใช้ล่า เชื้อราอยู่ตามผิวดิน นะ เราก็ใช้พวกนี้ ช่วย ต้นไม้ไปก่อน ไม่มีตังเราก็หาวิธีทำเองพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องจะรายงานใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสวัสดีครับ